สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์บอลประจำวันอาทิตย์ที่ เก้า พฤศจิกายน เริ่มด้วยคู่แรก ชลบุรี เอฟ ซี เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในศึก บี วาย ดี Seal Ion หก ลีก เริ่มเตะเวลา หกโมงสามสิบนาที ส่วนคู่ที่สองเป็นการพบกันระหว่างไฟบวกพบซังเปาลี เริ่มเตะเวลา สามทุ่มสามสิบนาทีในศึกบุนเดสลีกา และคู่ที่สามเป็นการพบกันระหว่างสตาร์บุกพบลิว เริ่มเตะเวลา ห้าทุ่มสิบห้านาทีในศึกลีกเอิง และคู่ที่สี่เป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้พบลิเวอร์พูล เริ่มเตะเวลา ห้าทุ่มสามสิบนาที และคู่สุดท้ายเป็นการพบกันระหว่างเซลตาบิโก้เจ้าบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาร์เซโลนาเริ่มเตะเวลาตีสามในศึกลาลิก้าลีกสเปนครับ เริ่มด้วยคู่แรกชลบุรี เอฟ ซี เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจ่าฝูง ในศึก บี วาย ดี Seal Ion หก ลีก เริ่มเตะเวลา หกโมงสามสิบนาทีครับ มาดูสถิติ ห้า นัดย้อนหลังของทั้งสองทีม เจ้าบ้านชลบุรี แข่ง ห้า นัดชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ส่วนทีมเยือนบุรีรัมย์แข่ง ห้า นัดชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง ด้านความพร้อมของเจ้าบ้านชลบุรี เอฟ ซี วันนี้ตัวผู้เล่นหลักอยู่ครบ แต่ปัญหาของเขาคือการเล่นในบ้าน ห้า นัดหลังสุด ยังไม่ชนะใครเลย เสมอ สาม แพ้ สอง ยิงได้ สาม เสีย ห้า ส่วนความพร้อมของทีมเยือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ด วันนี้พวกเขาจะไม่มีสุพนัทเหมือนตา ที่ได้รับอาการบาดเจ็บมาก่อนหน้านี้ ส่วนตัวที่เหลืออยู่กันครบ สถิติ หก นัดล่าสุดในไทยลีก ชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง ยิงได้ถึง สิบสี่ เสียเพียง ห้า ประตู วันนี้มองว่าเจ้าบ้านชลบุรีที่เล่นในบ้าน ฟอร์มห้านัดหลังยังไม่ชนะใครเลย มาเจอของหนักอย่างบุรีรัมย์ที่ หก นัดล่าสุดยิงไปถึง สิบสี่ โดยเฉพาะตัวต่างชาติอย่างปีเตอร์ซู และตัวจบสกอร์คมๆอย่างกิโยเม่บิโซลี่ วันนี้ยิงขาดแน่นอนครับ เชียร์บุรีรัมย์ครับ ส่วนคู่ที่สองเป็นการพบกันระหว่างไฟบวกพบซังเปาลีในศึกบุนเดสลีกา เริ่มเตะเวลา สามทุ่มครึ่งครับ มาดูสถิติ ห้า นัดย้อนหลังของทั้งสองทีม เจ้าบ้านไฟบวก แข่ง ห้า นัดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ส่วนทีมเยือนซังเปาลีลงเตะ ห้า นัด เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ ที่สำคัญเสียถึง สิบ ยิงได้แค่ สอง ด้านความพร้อมของเจ้าบ้านไฟบวกที่ฟอร์มกำลังดี สาม นัดหลังยังไม่แพ้ใคร วันนี้จะได้กองหลังตัวเก่งอย่างฟิลิปไนฮาร์ตกลับมาลงเป็นตัวจริงอีกครั้ง มาในระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยวางหน้าเป้าเป็นจูเนียร์ อาดาม่า และมี สอง มิดฟิลด์คอยขึ้นเกมอย่างนิคลาส เบสเตอร์ และวิเซนโก กิฟโฟ ด้านความพร้อมของทีมเยือนซังเปาลี วันนี้ตัวหลักอยู่ครบ แต่ปัญหาของเขาคือการแพ้มาในลีก หก นัดติดต่อกัน มาในระบบการเล่น สาม สี่ หนึ่ง สอง โดยวางคู่หน้าเป้าเป็นมัสติอัส เปเรล่า ลาเก้ และแอนเดส ตุงองมี่ วันนี้มองว่าเจ้าบ้านไฟบวกที่กำลังเล่นด้วยความมั่นใจ สามนัดหลังสุดชนะได้ถึงสอง เสมอหนึ่ง ผิดกับทีมเยือนที่ หก นัดในลีก แพ้รวด แถมเสียถึง สิบสอง ประตู มองแล้วไม่ใช่งานยากที่ไฟบวกจะชนะ วันนี้อย่างน้อยๆเบียดชนะได้แน่นอนครับ เชียร์ไฟบวกครับ ส่วนคู่ที่สามเป็นการพบกันระหว่างสตาร์บุกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของริว ในศึกลีกเอิง เริ่มเตะเวลา ห้าทุ่มสิบห้านาทีครับ มาดูสถิติ ห้า นัดย้อนหลังของทั้งสองทีม เจ้าบ้านสตาร์บุก ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ส่วนทีมเยือนริว ชนะ สอง แพ้ สาม ด้านความพร้อมของเจ้าบ้านสตาร์บุก วันนี้พวกเขาจะไม่มีกองหลังตัวเก่ง อิสมาเอล ดูกูเร่ ที่ติดโทษแบน รวมถึงอาบากาซาซิล่า ที่ได้รับอาการบาดเจ็บ มาในระบบการเล่น สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยวางคู่มิดฟิลด์ตัวรุกเป็นดิเอโก โมเรรา และเซบาสเตียน นานาซี โดยวางหัวหอกตัวเป้าเป็นฮัวคิน ปานิเชยี่ ที่ทำไปแล้ว เก้า ประตู ส่วนความพร้อมของทีมเยือนบริล วันนี้เขาจะไม่มีกองหลังตัวเก่งอย่างอเล็กซานโดร รวมถึงยังต้องเช็คฟิต นาตองเอ็นกอย มาในระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยให้ฮาคอน ฮารัตสันเป็นตัวปั้นเกม โดยวางหน้าเป้าเป็นโอลิเวอร์ ชิดรู วันนี้มองว่าเจ้าบ้านสตาร์บุกนักเตะพลังหนุ่ม ที่ฟอร์มการเล่นในบ้านดีมากๆ แข่ง ห้า นัด ชนะ สี่ แพ้แค่ หนึ่ง ยิงได้ สิบเอ็ด เสียแค่ สอง มาเจอกับริวที่เล่นเกมเยือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ห้า นัดหลังสุดชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง วันนี้มองว่าเจ้าบ้านสตาร์บุกจะยันเสมอได้เป็นอย่างน้อยครับ เชียร์สตาร์บุกครับ ส่วนคู่ที่สี่เป็นบิ๊กแมตช์ในศึกพรีเมียร์ลีก แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนลิเวอร์พูล เริ่มเตะเวลา ห้าทุ่มสามสิบนาทีครับ มาดูสถิติ ห้า นัดย้อนหลังของทั้งสองทีม แมนเชสเตอร์ซิตี้แข่ง ห้า นัดชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง ส่วนทีมเยือนลิเวอร์พูล ลงเตะ ห้า นัดหลังสุดชนะ สาม แพ้ สอง ด้านความพร้อมของเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ วันนี้เขาจะไม่มีโรดิโก้และมาติโอโควาซิชที่เจ็บมาก่อนหน้านี้ มาในระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยวางหน้าเป้าเป็นเออร์ลิง ฮาแลนด์และสามมิดฟิลด์ตัวรุกเป็น รายานเชกี ฟิลโฟเดน และเจเรมี่ โดกู ส่วนความพร้อมของทีมเยือนลิเวอร์พูล วันนี้เขาจะไม่มีวาตารุ เอนโด โจวานนี่ เลโอนี่ เจเรมี่ ฟิมปง และอลิซง เบเกอร์ ที่ได้รับอาการบาดเจ็บมาก่อนหน้านี้ มาในระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยวางหน้าเป้าเป็นอูโก อิกิติเก้ ส่วนสามมิดฟิลด์ตัวรุกใช้โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ โดมินิก โซบอสไลและฟลอรินเวสคอยทำเกมครับ วันนี้มองว่าเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ ที่ชนะ สิบ จาก สิบสาม นัด แถมยิงไปแล้ว สามสิบ ประตู มาเจอลิเวอร์พูลที่เล่นนอกบ้านไม่ดี แพ้ สี่ จาก ห้า นัด แต่ชั่วโมงนี้ลิเวอร์พูลต้องบอกว่าพร้อมแพ้ชนะเสมอได้ทุกทีม และราคามาแบบนี้วันนี้ขอเลือกสวนเชียร์ลิเวอร์พูลครับ ส่วนคู่สุดท้ายของวันนี้เป็นการพบกันระหว่างเซลตาบิโก้เจ้าบ้าน พบกับบาร์เซโลนาในศึกลาลิก้าลีกสเปน เริ่มเตะเวลาตีสามตรงครับ มาดูสถิติ ห้า นัดย้อนหลังของทั้งสองทีม เจ้าบ้านเซลตาบิโก้แข่งมา ห้า นัด ชนะ ห้า นัดรวด ฟอร์มโหดเหลือเกิน ส่วนทีมเยือนบาร์เซโลนาแข่งมา ห้า นัด ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ด้านความพร้อมของเจ้าบ้านเซลตาบิโก้วันนี้เขาจะไม่มีซาบี้ รูเอดา อูโก อัลบาเรส สองตัวผู้เล่นที่ได้รับอาการบาดเจ็บ นอกนั้นใช้ชุดที่ชนะ ห้า เกมติด มาในระบบการเล่น สาม สี่ สาม โดยมี สาม ตัวบนเป็นบาค่า อิเกเซียส เฟอร์ดาน จุนดา และยาโก อัตปาต ด้านความพร้อมของทีมเยือนบาร์เซโลนา วันนี้เขาจะไม่มีผู้เล่นหลักอย่าง ราฟินยา เปดี้ กาบี้ วันนี้มาในระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยวางหน้าเป้าเป็นเฟอร์ราน ตอเรส และสามมิดฟิลด์ตัวบนเป็น มาคัส แรชฟอร์ด เฟอร์มิน โลเปส และลามิน ยามาล ด้านความพร้อมของเจ้าบ้านเซลตาบิโก้ที่ฟอร์มกำลังร้อนแรง ชนะมา ห้า เกมติด และเป็นการเล่นในบ้าน เจ็ด นัดหลังสุด พวกเขายังไม่แพ้ใคร ผิดกับบาร์เซโลนาที่เกมเยือนของเขามีปัญหา สาม นัดล่าสุดแพ้ถึง สอง และเสียไปถึง หก ประตู กองหน้า คมกองหลังรั่ว มาเจอเจ้าบ้านที่ฟอร์มกำลังร้อนแรง มองว่าเซลตาบิโก้จะเสมอได้เป็นอย่างน้อยครับในเกมนี้